สวัสดีครับพี่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้จะมาถ่าย ทำอาหารเย็นวันนี้นะครับ เย็นวันนี้ก็จะมีน้องๆนะครับเนาะ คนที่สนิทกันนะครับที่เป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลจังหวัดน่านนะครับ จะได้มาพบปะสังสรรค์กันเย็นวันนี้นะครับเนาะมารับประทานอาหารร่วมกันนะครับ ก็จะมีอาหารที่เราจะเตรียมวันนี้ก็จะมี ยำวุ้นเส้นนะครับ แล้วก็ เนื้อหมูทอดมะแขวนนะครับเอาเนื้อหมูผสมกับมะแขวนที่เราโขลกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นำมาหมักนำมาทอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม เนื้อทอดมะแขวนนะครับ ก็จะมีต้มนะครับนั่นเอง ต้มแซ่บนะครับ มีต้มแซ่บด้วยนะครับ นี่ก็เครื่องปรุงต่างๆนะครับเนาะเครื่องปรุงที่เราจะ เครื่องปรุงที่จะใส่กับยำวุ้นเส้นนะครับอันนี้ก็เป็น หมูกับ กุ้งแห้งนะครับ เตรียมไว้สำหรับยำวุ้นเส้นนะครับ นี่ก็มีกระเทียมนะครับ มีมะนาวนะครับแล้วก็มีใบโหระพานะครับที่เราเตรียมไว้ให้นะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นเนื้อหมูที่ เนื้อหมูผสมมะแขวนที่ เราทอดไว้นะครับอยู่ในหม้อนะครับแล้วก็ เราแยกใส่จานไว้นะครับ เครื่องปรุงต่างๆก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับต้มนี่เราก็เตรียมไว้เลยครับ เตรียมไว้ให้น้องเขาหนึ่งหม้อเลย นี่ครับ ต้มแซ่บครับ เย็นวันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวุ้นเส้นที่เราลวกไว้แล้วนะครับเนาะ รอยำนะครับเนาะ อันนี้ก็จะมีของหวานให้น้องเขาด้วยนะครับของหวานก็จะเป็น สังขยาฟักทองนะครับฟักทองสังขยานะครับ เย็นวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ